รถแต่งคุณภาพเฮียเนสจัดให้อีกแล้วนะครับท่านวันนี้ไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้เลย อีซูซุ 4 ประตู Hi-Lander เกรด Z เกียร์ออโต้ 2.2 Max Force 8 speed เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้น ตัวนี้มาแบบสไตล์มาเฟียนะครับ Super Black เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้แต่งขนาดไหน รอดุเข้มขนาดไหนไปดูกัน นี่เลย Super Black มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้สไตล์มาเฟียเลยลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ อยากได้แบบไหนเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้นะครับ รถแต่งมีคุณภาพต้องเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับคันนี้ มาด้วยชุดแต่งเลยครับสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำเลยนะครับ ปกติจะเป็นดำคาดแดง แต่ตัวนี้สั่งพิเศษเลยเป็นโทนสีดำนะครับ นี่กันชนหน้า อันนี้เป็นเสริมกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำ ตัดสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นสีดำตัดสีเทา เพิ่มความดุเพิ่มความโหดเข้าไปอีกนะครับ นี่ มาที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นปกติก็เป็นดำคาดแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำเงาเลยนะมีทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มความดุเพิ่มความโหดให้กับตัวรถนะครับ รับกับสีรถนะครับ สีดำเลย อันนี้เป็นแบบ Super Black เลยนะครับโหดๆเลยนะครับ ไปที่ด้านข้างเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกัน อันนี้เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ สไตล์ออฟโรดเลยทีนี้จัดให้แบบดุๆโหดๆนี่ครับ เป็นคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อสไตล์ออฟโรดเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ นะรับกับยางเลยนะครับล้อขนาด 20 เป็นลาย Y เล็กนะครับ ตัวนี้พร้อมยาง all terrain ขนาด 26550 นะครับ จัดให้แบบจุกๆเลยนะ ขอบเดิมของเขาคือขอบ 18 นะครับ เราเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ให้เลย นี่มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเพิ่มความเข้มให้อีกนะ นี่เรามีตรงนี้ ครอบชายบันไดนะครับ เป็นสีดำด้านเห็นไหมครับ จะดูดุดันขึ้นมาอีกนะครับ นี่เบ้ามือจับ ดำไม่พอเอาให้เข้มกว่านี้อีกนะเบ้ามือจับนะครับ พร้อมครอบมือจับก็เป็นสีดำนะครับ ไปที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ขนาดใหญ่เลยเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ นี่คือชุดแต่งของ อีซูซุนะครับ S Sporty นะเห็นไหมครับโอ้โหคิ้วล้อไหมขนาดใหญ่สไตล์ออฟโรดนะครับ เป็นไงบ้างหล่อไหมครับ <laughs> ชุดนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับทักหาเถ้าแก่เนี๊ยะได้ครับ ที่งบประมาณเพียง 89,000 บาทนะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับทักหาเถ้าแก่เนี๊ยะได้ทุกช่องทางเลยครับ